สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับว่าความรักของชาวราศีกุมจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมและก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้วนะครับแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันตลอดเลยขอบคุณมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณที่คนที่มาดูดวงส่วนตัวผมด้วยนะขอบคุณมากๆเลยนะครับและบทสรุปความรักของคุณเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นแบบในคลิปนี้ทั้งหมดนะครับผมก็มาดูดวงความรักของชาวราศีกุมในเดือนพฤศจิกายนดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนไพ่ใบแรกเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Hierophant หรือว่าไพ่นักบวชไพ่คนดีหรือว่าไพ่ความผูกพันเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บ่งบอกความรู้สึกของชาวราศีกุมหลายท่านที่คุณรู้สึกว่าตอนนี้เราเป็นคนที่เหมือนกับยังผูกพันกับใครสักคนหนึ่งอยู่ห้ามตัวเองไม่ให้รักใครสักคนหนึ่งเหมือนกับห้ามไม่ได้อะบอกตัวเองไม่ให้ลืมบอกตัวเองให้ลืมใครสักคนหนึ่งบอกตัวเองให้ลบใครสักคนหนึ่งไปเนี่ยมันเหมือนกับได้แค่บอกตัวเองแบบนั้นน่ะแต่ไม่สามารถทำได้เพราะฉะนั้นไพ่ Hierophant ใบนี้บอกว่าเราอาจจะไม่ได้เจอเขาแล้วนะในชีวิตอะเราอาจจะไม่ได้เห็นเขาแล้วนะในชีวิตอะแต่เหมือนกับความผูกพันความรักความห่วงใยเนี่ยมันยังอยู่ในหัวใจอยู่เลยเพราะฉะนั้นไพ่ Hierophant ใบนี้บอกว่ามันยังหลงเหลือความรักหลงเหลือความผูกพันหลงเหลือคำมั่นสัญญาต่างๆที่เขาเคยบอกกันที่เคยให้แก่กันไว้ชาวราศีกุมเองอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับเชื่อมั่นในความดีงามเชื่อมั่นในคนดีๆเชื่อมั่นในความรักของกันและกันน่ะหรือไว้ใจเขาคิดว่าเขาเป็นคนดีนะครับคิดถึงคนดีๆในวันนั้นคิดถึงคนที่เหมือนกับเคยบอกว่ารักเราเชื่อคำพูดคำสัญญาที่เคยมีให้แก่กันในวันนั้นนั่นเองค่อนข้างจะนึกถึงคนนี้นะครับแต่ไพ่ตอนนี้มีไพ่ขึ้นมา Two of Swords เข้ามาคุณอาจจะไม่ได้เจอหน้าเขาแล้วคุณสองคนอาจจะเหมือนกับไพ่ Two of Swords อะ ต่างฝ่ายต่างเหมือนกับตอนนี้ไม่เจอหน้ากันไม่คุยกันเหมือนกับต่างปิดกั้นต่างเหมือนกับอาจจะบล็อกกันอาจจะเหมือนกับต่างฝ่ายต่างไม่ได้คุยกันนานแล้วหรือตอนนี้อาจจะรู้สึกว่ารู้ว่าไม่มีหวังแล้วที่จะดึงใครสักคนหนึ่งกลับคืนมารู้ว่าเหมือนกับเขาจากเราไปตอนนี้รู้ว่าตอนนี้เขายังไม่กลับมาหรอกรู้ว่าตอนนี้เหมือนกับเราไม่ได้เห็นหน้าเขาแล้วรู้สึกว่าเราต้องเจ็บปวดกอดความเจ็บปวดกอดความเสียใจเอาไว้แบบนี้แต่ไพ่ขึ้นมา Hierophant น่ะอาจจะบอกตัวเองให้ลืมเขาบอกตัวเองให้เลิกรักเขาบอกตัวเองให้ลืมเขาสักทีหนึ่งแต่ไพ่ขึ้นมาว่าสองดาบก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันไหนเราถึงจะเลิกเจ็บก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันไหนเราถึงจะเลิกรอนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ Two of Swords เข้ามากับไพ่ Hierophant ใบนี้ได้บอกชาวราศีกุมหลายท่านว่าคุณค่อนข้างจะนึกถึงความดีงามความรักต่างๆนานาที่มีความผูกพันเคยคบกันมาตั้งเนิ่นนานเคยรักกันมาอย่างดีเคยมีความสุขเคยมีความเข้าใจกันนะครับแต่ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงความรู้สึกว่าไพ่ Hierophant ความผูกพันไม่สามารถซื้อความรักได้นั่นเองความผูกพันไม่สามารถซื้อใจใครไม่สามารถห้ามใครไม่ให้ไปจากเราได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ต่อมาเนี่ยไพ่ Two of Swords เข้ามานะครับมาบอกชาวราศีกุมหลายท่านว่าตอนนี้เหมือนคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณไม่รู้ว่าจะไปยังทางไหนดีทำได้เพียงแค่อยู่นิ่งๆแบบนี้ทำได้แค่เพียงเหมือนกับกอดตัวเองเอาไว้แน่นๆบอกตัวเองเอาไว้แน่นๆว่าควรจะลืมเขาได้สักทีหนึ่งควรจะจบได้สักทีหนึ่งควรจะเลิกรักเขาได้สักทีหนึ่งแต่ทำได้แค่เพียงเหมือนกับบอกตัวเองแค่นั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ Two of Swords ใบนี้บอกว่าคุณอาจจะไม่ได้พบเจอเขาในชีวิตแล้วคุณอาจจะไม่ได้เห็นเขาในชีวิตของคุณแล้วแต่เห็นไหมผมว่าหัวใจของผู้หญิงคนนี้ยังเปิดว่างอยู่อะหัวใจของคนนี้ยังเปิดกว้างยังเหมือนกับมีใครสักคนหนึ่งอยู่เขาไม่ได้ปิดหัวใจตัวเองเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่า ชาวราศีกุมเนี่ยอาจจะบอกบอกคนที่คุณรักว่าตอนนี้เขาอาจจะจากคุณไปไกลแสนไกลแล้วอาจจะไม่ได้อยู่กับคุณแล้วอาจจะไม่เห็นเขาในชีวิตแล้วแต่เขาน่ะยังอยู่ในหัวใจของเราอยู่เลยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไงถึงจะลบเขาได้สักทีหนึ่งนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำแบบไหนต้องทำยังไงถึงจะเหมือนกับลบเขาออกไปจากหัวใจเราได้สักทีหนึ่งเขาอยู่ในหัวใจของเราอยู่นั่นเองแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า Two of Swords แล้วก็ไพ่ Tower นะครับไพ่ Tower ในที่นี้เหมือนกับไพ่หอคอยอันนึงที่มันแตกสลายไปเพราะฉะนั้นไพ่ Tower คือเหมือนกับบ้านหลังนึงเห็นไหมครับหอคอยหลังนึงที่ถูกสร้างมาอย่างมั่นคงเลยแต่เห็นไหมครับสุดท้ายมันก็พังไปสุดท้ายมันก็แตกสลายไปเพราะฉะนั้นไพ่ Hierophant เนี่ยนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลขึ้นมาเนี่ยไพ่สามใบนี้เนี่ยนะครับมาบ่งบอกความรักของชาวราศีกุมหลายท่านว่าคุณเชื่อมั่นในความรักของกันตลอดเลยคุณว่าค่อนข้างจะเหมือนกับ รักใครสักคนหนึ่งก็เชื่อใจเขารักใครสักคนหนึ่งก็เชื่อมั่นว่าเนี่ยคือคู่ของเรานี่คือความรักที่ดีงามนี่คือความรักที่เหมือนกับมันต้องมีความสุขแน่นอนต้องมีวันที่แตกสลายไปนะครับผมเชื่อมั่นศรัทธามั่นคงจริงใจจริงจังต่อเขานะครับเชื่อมั่นในคำพูดคำสัญญาให้มีให้แก่กันที่เคยบอกว่าจะไม่จากกันไปที่เคยบอกว่าจะไม่ทิ้งกันไปเราค่อนข้างจะเชื่อเขาแบบนั้นนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่า Tower ความมั่นคงความเชื่อใจความไว้ใจที่เราทำลงไปที่เราเชื่อเขาเนี่ยกลับพังทลายลงไปทันทีเลยเพราะฉะนั้นไพ่ทั้งหมดทั้งมวลสามใบนี้มาบอกชาวราศีกุมภ์หลายท่านว่าคุณค่อนข้างจะรู้สึกว่า คนรักของคุณที่เขาเลิกคุณไปคนรักของคุณที่เขาจากคุณไปในตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้กลับมาหาคุณตอนนี้หรอกเขาอาจจะจากคุณไปแล้วคุณอาจจะไม่ได้เจอหน้ากันอาจจะไม่ได้พูดคุยกันนะครับอาจจะไม่ได้เห็นหน้ากันด้วยต่างฝ่ายต่างเหมือนกับไม่ยอมพูดคุยกันเหมือนกับต่างฝ่ายต่างบล็อกหรือว่าต่างฝ่ายต่างมีใครสักคนหนึ่งที่ไม่ยอมพูดไม่ยอมคุยในการที่เหมือนกับแก้ปัญหาหรือนึกถึงสิ่งดีๆของของกันและกันบ้างนั่นเองกลายเป็นว่าไพ่ขึ้นมาเนี่ยสามใบนี้คือทั้งหมดทั้งมวลที่บอกว่าตอนนี้เขาอาจจะไม่อยู่ในชีวิตของคุณแล้วนะแต่เขายังคงอยู่ในหัวใจยังอยู่ในความรู้สึกของคุณอยู่เลย นะครับยังมีความไพ่ Hierophant เข้ามายังอยู่ในความรู้สึกที่ว่าเราเชื่อนะว่าคนคนนี้เคยบอกว่ารักเราคนคนนี้เคยมีความรู้สึกที่เหมือนกับเราผูกพันกับเขาอะเคยเป็นคนดีในวันก่อนเคยเป็นคนดีในวันนั้นเนี่ยแต่วันนี้เราไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใครเราไม่รู้หรอกว่าเขาไปอยู่ที่ไหนแต่ตอนนี้เรารู้อย่างเดียวว่าเขายังอยู่ในหัวใจของเราอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า The Chariot นะครับ The Chariot ในที่นี้คือไพ่ของคนคนหนึ่งที่เหมือนกับอยากจะไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าชาวราศีกุมเองเนี่ยถามว่าคุณเป็นยังไงบ้างไพ่ Two of Swords มาด้วยคุณอาจจะเป็นคนที่เป็นฝ่ายที่ตัดสินใจเลิกกับเขาเองก็ได้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ทำผิดสร้างปัญหาให้คนที่คุณรักนะครับจนทำให้เหมือนกับคุณเสียเสียคนคนหนึ่งไปสูญเสียคนที่ดีไปนั่นเองแต่ไพ่ใบนี้ก็บอกมาเช่นกันว่าคุณสองคนเนี่ยอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่สร้างปัญหาให้กันแบบนี้เพราะฉะนั้นไพ่แบบนี้นะครับผมผมบอกเลยว่าเหตุการณ์อาจจะสลับกันก็ได้เหตุการณ์อาจจะเป็นชาวราศีกุมเองที่ทำผิดต่อคนที่คุณรักทำผิดต่อคนที่ดีๆคนหนึ่งที่คุณทำให้เสียคนดีๆไปจากคุณนะนะครับแต่ อาจจะเป็นเขาเองก็ได้ที่ทำร้ายคุณทำให้คุณเนี่ยเจ็บปวดทั้งที่คุณดีกับเขาคุณรักเขาคุณเชื่อมั่นในความดีของกันและกันเนี่ยทำให้เขาเสียคุณไปนั่นเองนะครับแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า The Chariot สิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรสิ่งสำคัญที่สุดคือถ้าเกิดถามว่าใครเจ็บกว่าใครเสียใจมากกว่าคือไพ่ขึ้นมาว่า The Chariot กับไพ่ Hierophant เข้ามา ผมเลยมั่นใจว่าถ้าเกิดถามว่าคนผิดคนถูกเนี่ยความรักไม่มีหรอกนะครับผมว่าใครผิดมากกว่าใครถูกมากกว่าหรือใครเลวใครดีมากกว่าแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือคนที่เจ็บที่สุดนั่นแหละคือใครรู้ไหมครับคือคนที่ยังรักไงล่ะเพราะฉะนั้นไพ่ Hierophant ใบนี้กับไพ่ The Chariot ใบนี้บอกว่าชาวราศีกุมภ์เองผมบอกเลยว่าถ้าเกิดคนมาดูคลิปนี้เนี่ยชาวราศีกุมภ์ส่วนใหญ่เนี่ยคุณเป็นคนบอกเลิกบอกลาก็จริงนะแต่คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เหมือนกับเจ็บปวดเสียใจเองได้เช่นกันเพราะฉะนั้นไพ่ The Chariot บอกว่าคนที่บอกลาเนี่ยก็เจ็บปวดเสียใจได้เหมือนกันนะคนที่ถูกทิ้งเนี่ยเราก็เจ็บปวดเสียใจได้เช่นกันเพราะฉะนั้นถามว่าเป็นยังไงบ้างไพ่ Hierophant เข้ามากับ The Chariot บอกชาวราศีกุมภ์หลายท่านว่าคือตอนนี้คือคนที่เจ็บที่สุดคือชาวราศีกุมภ์นั่นเองเพราะทำไมรู้ไหมครับเพราะตอนนี้ชาวราศีกุมภ์ยังรักอยู่เลยยังรู้สึกรักยังรู้สึกเหมือนกับยังไม่ได้ไปไหนยังไม่ได้ move on เลยยังรู้สึกเหมือนกับยังเจ็บปวดยังเสียใจนะครับแต่อาจจะไม่เหมือนกับไม่แสดงให้ใครรู้เพราะไพ่ The Chariot เข้ามาบอกว่าเราเหมือนกับปิดกั้นตัวเองไม่ยอมให้ใครเห็นน้ำตาไม่ยอมให้ใครเห็นความเจ็บปวดไม่ยอมให้ใครเห็นความเสียใจอ่ะก็เลยทำเหมือนกับเราไม่เป็นอะไรแต่ความจริงข้างในเราเจ็บปวดมากนะข้างในเราเสียใจข้างในเรากำลังร้องไห้อยู่ก็ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้นะครับผมไพ่สามใบนี้แล้วก็สี่ใบนี้เนี่ยผมบอกชาวราศีกุมภ์หลายท่านว่ามันอยู่ในหัวใจเราอะมันอยู่ในความเจ็บปวดอยู่ในความเสียใจแต่เราเก็บความทุกข์เก็บความเสียใจเก็บความเจ็บปวดเก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีเนี่ยนะครับผลักดันตัวเราเองให้เหมือนกับไม่ให้ท้อใจไม่ให้ทุกข์ใจไม่ให้จมอยู่กับตรงนั้นผลักดันให้ตัวเองเก็บมาความทุกข์เป็นกำลังใจเก็บความสิ้นหวังมาเป็นเหมือนกับ เป็นแรงให้เราเนี่ยไปต่อข้างหน้าได้เพราะฉะนั้นไพ่ The Chariot ใบนี้บอกว่าทุกๆครั้งที่ชาวราศีกุมภ์เนี่ยเจ็บปวดหรือร้องไห้มักจะเอาตรงนี้มาเป็นพลังในการผลักดันไปข้างหน้าต่อนั่นเองเราเป็นคนที่เหมือนกับไม่ยอมกลับไปอยู่กับความทุกข์แบบนั้นตลอดเวลาหรือว่าอยู่ที่เดิมหรือว่าจมอยู่กับตรงนั้นเนี่ยนะครับรู้ว่ารักใครสักคนหนึ่งรู้ว่ายังรักใครรู้ว่ายังผูกพันกับใครแต่ก็ไม่ยอมให้คนคนนั้นเนี่ยอยู่ในแบบนั้นเราเอาตรงนั้นเนี่ยมาผลักดันให้ให้เขารู้ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยไพ่ The Chariot บอกว่ามันจะทำให้เขารู้ว่าเราเนี่ยคือคนที่พร้อมแล้วนะเป็นคนที่เหมือนกับเจริญเติบโตขึ้นแล้วนะเป็นคนที่ก้าวหน้าขึ้นแล้วนะเป็นคนที่มีชีวิตดีๆขึ้นแล้วนะทำเหมือนกับเขามองดูเราอยู่ไกลๆอ่ะเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า Four of Pentacles หรือไพ่สี่เหรียญตอนนี้ชาวราศีกุมภ์ท่านจะเก็บรูปถ่ายของเขาไว้วางไว้ตรงที่เดิมๆยังนั่งดูรูปเก็บรูปของเขาไว้เก็บสิ่งของต่างๆนานาของเขาไว้เนี่ยไว้ไว้ตรงที่เดิมๆมาไว้ตรงที่ตรงนั้นเพื่อที่จะไว้ดูไว้เป็นเหมือนกับแรงผลักดันมาไว้อยู่ในหัวใจของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ตอนนี้เหมือนกับตอนนี้คือสี่เหรียญเข้ามาเห็นไหมครับเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนกับกอดเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในหัวใจของเขาอะตอนนี้ชาวราศีกุมภ์อาจจะรู้สึกเหมือนกับสูญเสียใครสักคนหนึ่งไปสูญเสียความรักเจ็บปวดเสียใจร้องไห้แต่เห็นไหมครับผมว่ามันอยู่ในหัวใจของเราอะความรักเขาเนี่ยยังอยู่ในหัวใจของเราอยู่เลยเราเก็บรูปถ่ายเราเก็บทุกสิ่งอย่างเราเก็บทุกสิ่งที่เรามีเนี่ยอยู่ในหัวใจของเราอยู่เสมอเก็บข้าวของวางไว้ที่ตรงเดิมไว้ตรงเดิมเพื่อทำให้รู้ว่าเขาเนี่ยยังมองดูเราอยู่นะเขายังอยู่ใกล้ๆเราอยู่นะเขายังมีเราอยู่นะเรายังมีเขาอยู่นะเพื่อจะผลักดันให้เราเนี่ย The Chariot เข้ามาไปต่อข้างหน้าได้อย่างมีความสุขไปต่อข้างหน้าได้อย่างมีความสำเร็จนะครับสักวันหนึ่งเราจะเหมือนกับอยากให้เขาเนี่ยหันมามองแล้วเห็นเราว่าเราดีขึ้นนะหันมามองเรารู้สึกว่าเขาสูญเสียคนที่ดีที่สุดไปในชีวิตนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ห้าใบนี้นะผมคือทั้งหมดทั้งมวลที่บอกชาวราศีกุมหลายท่านว่าสิ่งที่คุณทำแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าคุณไม่รักนะคุณยังรักเขาอยู่แหละแต่สิ่งที่คุณทำแบบนี้ก็เพราะว่าอยากให้เขาเห็นว่าเนี่ยเราดีนะเราเป็นคนคนหนึ่งที่เหมือนกับเติบโตขึ้นดีแล้วนะแต่ว่าเราอยากให้เขาเห็นว่าเราก็ไม่ใช่คนที่แบบมันไม่ไม่ดีสำหรับเขาแย่สำหรับเขาหรือว่าคนที่สร้างปัญหาสำหรับเขานั่นเองนะครับดีพอสำหรับเขาแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ได้บอกว่า Wheel of the Year หรือ Wheel of Fortune เข้ามากงล้อแห่งโชคชะตาเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างเนี่ยของชาวราศีกุมภ์ท่านคนที่เขาเลิกกับคุณไปคนที่เขาจากคุณไปยังไงเขาก็จะมีการวนเวียนกับคุณอยู่ นะครับอาจจะวนเวียนจากการที่เหมือนกับคุณอาจจะผ่านไปผ่านมาอยู่ไกลๆอาจจะโคจรรอบๆตัวกันละกันเพราะฉะนั้นไพ่ Hierophant ใบนี้กับไพ่ Wheel of the Year เขาบอกว่าชาวราศีกุมภ์ท่านเนี่ย คุณอาจจะมีการแต่งงานมีคำพูดคำสัญญาของกันและกันหรือมีการผูกพันผูกมัดกันเอาไว้อยู่นะครับหรือยังเชื่อมั่นในความรักหรือเชื่อมั่นในความดีของกันและกันอยู่ เพราะฉะนั้นไพ่ Hierophant ใบนี้บอกชาวราศีกุมภ์ท่านว่าคุณเองเนี่ยนะครับผมอาจจะสูญเสียคนที่คุณรักไปแต่สุดท้ายเนี่ยคนที่คุณรักเนี่ยเขาจะเห็นในความดีงามเห็นคุณดีขึ้นเมื่อไหร่เห็นคุณมีชีวิตที่ดีเมื่อไหร่เห็นคุณมีเงินมีทองมีหน้าที่การงานมีความสุขเมื่อไหร่เนี่ยไพ่ Wheel of the Year ก็เหมือนกับเขาจะย้อนมาเห็นคุณน่ะเขาจะเริ่มหันมาดูคุณเขาจะเริ่มเหมือนรู้สึกว่าเฮ้ยเขาพลาดอะไรไปบางอย่างนะเขาสูญเสียคนดีๆไปนะเขาสูญเสียความรักที่ดีไปนะเขาสูญเสียคนที่จริงใจกับเขาไปนะเขาก็เลยจะวนกลับมาหาคุณอีกเมื่อตอนที่คุณเริ่มรู้สึกว่าคุณมีชีวิตที่ดีแล้วมีชีวิตที่ก้าวหน้านะครับมาดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดชีวิตของคุณไปต่อข้างหน้าเนี่ยชาวราศีกุมจะเป็นยังไงบ้างนะครับไพ่ขึ้นมาว่าแปดถ้วยหรือว่า Eight of Cups เข้ามาชาวราศีกุมเนี่ยเป็นไพ่ของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเหมือนกับมีถ้วยหลายใบเนี่ยวางอยู่ข้างหลังผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักนะชาวราศีกุมเป็นท่านผมบอกเลยว่าคุณรักใครสักคนหนึ่งมากแต่มันยากมากที่จะกลับไปหาใครสักคนหนึ่งที่เขาไม่ได้อยู่รอเราแล้วอะ เพราะฉะนั้นไพ่แปดถ้วยใบนี้ว่าในเมื่อเขาเดินจากเราไปในเมื่อคนรักของคุณเนี่ยเขาไม่อยู่รอคุณเขาเดินจากเราไปก่อนเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่ามันก็ไม่จำเป็นเหมือนกันที่ชาวราศีกุมเนี่ยต้องอยู่กับเหมือนกับไพ่สองดาบอยู่ความเป็นทุกข์อยู่ความผิดหวังอยู่ความรู้สึกว่าเราไปไหนไม่ได้เราเก็บความทุกข์เก็บความเสียใจเก็บความคิดถึงเก็บความรักต่างๆที่เรามีเนี่ยผลักดันเราไปเจอเหมือนกับสิ่งที่ดีกว่านั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่แปดถ้วยใบนี้กับไพ่ Two of Cups บอกชาวราศีกุมหลายท่านว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะหลุดพ้นจากความรักที่มันห่วยๆหรือหลุดพ้นจากความรักที่มันแย่ๆความสัมพันธ์ที่เหมือนกับเราพยายามเดินตามไปขอบฟ้าเห็นไหมครับเหมือนกับผู้หญิงคนนี้เดินตามไปขอบฟ้าเดินตามพระจันทร์เดินตามดวงดาวเนี่ยเดินไปเท่าไหร่ก็ยิ่งไกลเท่านั้นยิ่งไม่ถึงสักทีหนึ่ง นะครับลองก้มหน้าลองก้มมาดูส่วนสิ่งที่ใกล้ตัวลองดูคนรอบข้างดูสิกลับกลายเป็นว่าไพ่สองถ้วย มีคนมากมายรอบๆตัวคุณที่รักคุณมีคนมากมายรอบๆตัวคุณที่รู้สึกว่าคุณสำคัญเพราะฉะนั้นไพ่ Two of Cups ใบนี้บอกชาวราศีกุมหลายท่านว่าคุณอาจจะสูญเสียใครสักคนหนึ่งที่คุณรักเขาไป นะครับแต่คุณกลับได้คนที่รักคุณเนี่ยมากมายเลยที่อยู่รอบตัวคุณเนี่ยลองหันมาลองดูรอบๆตัวคุณลองหันมาดูคนที่อยู่ใกล้ตัวลองหันมาดูตัวเราเองก็ได้รักตัวเองก็ได้อย่างน้อยเราก็รู้สึกว่ามันมีความรักที่ เขารักเราเนี่ยมาหาเรามากกว่าที่เราต้องไปสูญเสียใครสักคนนึงที่เขาเรารักเขาอยู่ฝ่ายเดียวไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ Two of Cups ไพ่แปดถ้วยใบนี้เนี่ยกับไพ่ Wheel of the Year บอกชาวราศีกุมภ์หลายท่านว่าเมื่อไหร่ที่ก็ตามที่คุณสามารถเริ่มต้นใหม่เมื่อคุณมีชีวิตที่ดีแล้วเนี่ยคนรักของคุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับรู้สึกเสียดายคุณก็ได้นะอาจจะกลับมาเสียดายคุณอาจจะกลับมาคิดถึงคุณอาจจะกลับมาหาคุณหรือกลับมาวนเวียนกับคุณอีกนะครับแต่ถึงตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะสายเกินไปแล้วก็ได้วันนี้ผมดูไปว่ามารักทำไมตอนนี้ตอนที่จะเสียฉันไปนั่นเองนะครับไพ่ใบต่อมาก็เลยใบขึ้นมาว่าไพ่ Six of Pentacles หรือไพ่หกเหรียญ นะครับไพ่หกเหรียญใบนี้บอกชาวราศีกุมภ์หลายท่านว่าตอนนี้ถามว่าเป็นยังไงบ้างความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกับเป็นคนทุ่มเทนะครับเวลารักใครก็เหมือนกับผู้หญิงคนนี้มีคนต้องการความรักจากคุณมากมายเลยและคุณก็เหมือนกับกล้าให้อ่ะกล้าได้กล้าเสียเวลารักใครก็เหมือนกับเราให้เต็มที่เวลาไม่รักใครก็พร้อมที่จะเหมือนกับแปดถ้วยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นไพ่แปดถ้วยกับไพ่หกเหรียญใบนี้บอกชาวราศีกุมภ์หลายท่านว่าเวลาเรารักกับใครเนี่ยเราให้ไปทั้งใจเลยให้ไปหมดทั้งใจรักเขาแค่คนเดียวทุ่มเทเต็มที่เลยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหมดความรู้สึกหมดรักหมดอารมณ์หมดแรงแล้วเนี่ยเรากลายเป็นไพ่แปดถ้วยเข้ามาเมื่อไหร่ที่เราเดินออกมาแล้วเนี่ยเราจะไม่หันกลับไปอีกเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราไม่รักเราเลิกรักใครสักคนหนึ่งหรือว่าตัดสินใจที่จะไปกับใครสักคนหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะไม่มีวันที่จะกลับไปหาเขาอีกเหมือนกับเลิกแล้วเลิกเลยอ่ะใจแข็งก็เหมือนกับถามว่าใจแข็งไหม ไม่ใช่เลยแต่ไพ่ขึ้นมาว่าพอรักมากก็กลายเป็นเหมือนกับยิ่งเจ็บเจ็บมากก็ยิ่งจำจำมากก็เหมือนกับไม่อยากจะกลับไปเจ็บอีกนั่นเองพอแล้วที่ต้องมีน้ำตาพอแล้วกับความรักที่เหมือนกับรักไปแล้วเหมือนกับคุณทำลายฉันนะนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยขึ้นมาว่าไพ่ Nine of Cups หรือไพ่เก้าถ้วยไพ่เก้าถ้วยใบนี้บอกชาวราศีกุมภ์หลายท่านว่าตอนนี้คนรักของคุณอาจจะเหมือนกับไม่แคร์คุณน่ะไปสนใจสิ่งอื่นมีสิ่งอื่นมากกว่าอาจจะคิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับสามารถอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองคิดว่าคุณสามารถเหมือนกับทำอะไรกับคุณก็ได้นะครับคิดว่าคุณมีความสุขคิดว่าคุณไม่เป็นอะไรคิดว่าเราแข็งแกร่งแต่ฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเขาคิดแบบนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าเขาคิดผิดเพราะชาวราศีกุมเองเป็นเหมือนกับไพ่เก้าถ้วยเข้ามาคุณสามารถเลือกตั้งหลายคนสามารถเลือกใครก็ได้สามารถคบกับใครก็ได้ซึ่งบางทีคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เหมือนกับตัดสินใจไปคบกับคนอื่นเพราะเขาเองอาจจะเหมือนกับทำร้ายคุณก่อนทำให้คุณเจ็บปวดทำให้คุณเสียใจก่อนคุณเลยตัดสินใจว่าเราพอแล้วกับคนที่ไม่แคร์เราเลยอะเราพอแล้วคนที่เหมือนกับไม่เคยแคร์ไม่เคยเข้าใจความรู้สึกของเราหรือคนที่เหมือนกับไม่เคยเห็นคุณค่าของเราเลยนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่เก้าถ้วยใบนี้คือบทสรุปความรักของชาวราศีกุมภ์หลายท่านว่าเราตัดสินใจที่เหมือนกับมองหาความสุขในเมื่อเขาไม่แคร์เราในเมื่อเขาไม่เข้าใจเราในเมื่อเขาไม่เห็นเรามีค่าเนี่ยเราก็เหมือนกับไม่จำเป็นต้องแคร์เขาอีกอย่าเอาใจเขามาใส่ใจเราประมาณนั้นแหละ นะครับ มาดูไพ่ของคนรักชาวราศีกุมดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมาว่าไพ่เก้าถ้วยเช่นกัน Nine of Cups นะครับขึ้นมาทั้งสองฝ่ายเลยผมเลยมองว่าตอนนี้ชาวราศีกุมหรือว่าคนที่คุณรักเนี่ยอาจจะเป็นฝ่ายที่คุณเองอาจจะทำกับเขาก็ได้หรือคนรักของชาวราศีกุมอาจจะเป็นคนที่ทำกับคุณก็ได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าให้คุณเนี่ยลองฟังคลิปนี้แล้วลองเก็บไปคิดดูว่า แต่ที่จริงแล้วเนี่ยใครทิ้งใครก่อนในตอนที่เราคบกันกันในตอนที่เรานอนเหงาในตอนที่เรารักกันตอนที่เราเป็นแฟนกันเนี่ยก่อนที่เราจะจากกันไปตอนที่เราจะทิ้งกันไปตอนที่เราจะมีคนอื่นเนี่ยหรือว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจจบกันเนี่ยที่จริงแล้วตอนที่เราคบกันเนี่ยเวลาเรานอนเหงาเวลาเราเจ็บปวดเวลาเขานอนเหงาเวลาเขาเจ็บปวดเนี่ยคุณแคร์เขาหรือเปล่าคุณเคยเข้าใจเขาไหมคุณเคยโทรถามเขาไหมเขากินข้าวหรือยังเคยเป็นห่วงเคยโทรมาหาเขาตอนไหนเนี่ยลองนึกดูดีๆนะกันว่าที่จริงแล้วเนี่ยใครทิ้งใครก่อนนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าควีนถือเหรียญเข้ามาแต่สิ่งสำคัญที่สุดถามว่าชาวราศีกุมเป็นยังไงเนี่ยคนรักของคุณเขารู้นะว่าคุณรักเขามากแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็เช่นกันเป็นไพ่ของผู้ชายผู้หญิงที่เหมือนกับเคยเดินไปด้วยกันเคยมีความสุขไปด้วยกันเพราะฉะนั้น Hierophant เข้ามากับไพ่ควีนถือเหรียญใบนี้บอกว่ามันคือความรักที่ยังหลงเหลืออยู่นะแต่สิ่งหนึ่งที่ชาวราศีกุมคือที่เขารู้คือเหมือนกับเขารู้นะว่าคุณรักเขามากอะเขารู้ว่าชาวราศีกุมรักเขามากเขารู้ว่าชาวราศีกุมเนี่ยจริงจังจริงใจมั่นคงยังไปไหนไม่ได้เลยทุกวันนี้ก็ยังรักอยู่อะนะครับก็เลยคิดว่าตอนนี้ชาวราศีกุมคือถามว่าใครเจ็บกว่าเนี่ยก็เลยคิดว่าตอนนี้ชาวราศีกุมคือคนที่รักที่สุดก็อาจจะเจ็บที่สุดนั่นเองนะครับไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาไพ่เด็กถือเหรียญเข้ามากับไพ่สามเหรียญผมเลยคิดว่าตอนนี้คนรักของชาวราศีกุมหลายท่านอาจจะรู้สึกว่า ได้เจอความรักใหม่ๆหรือเจอการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการกลับมาของเขาอาจจะเหมือนกับถ้าเกิดเขาไม่เจอความผิดหวังถ้าเกิดเขาไม่เจอปัญหาเนี่ยเขาจะไม่นึกถึงคุณหรอกเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับไพ่ของผู้ชายคนนึงที่เหมือนกับนั่งมองดูน้ำและเห็นเงาตัวเองอะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขานึกถึงตัวเองได้เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเข้าใจตัวเองเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเห็นความรู้สึกเห็นสิ่งต่างๆเริ่มมองเห็นตัวเองเริ่มมองเห็นกันและกันเนี่ยเขาก็จะกลับมาหาคุณนั่นเองแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าไพ่สามเหรียญไพ่สามเหรียญใบนี้บอกชาวราศีกุมหลายท่านว่าเขาเองเนี่ยเหมือนกับทำให้คุณเนี่ยแปดเปื้อนนะทำให้คุณเลอะทำให้คุณเจอปัญหาทำให้คุณเปียกปอนไปด้วยน้ำตานะครับเขารู้ว่าเขาทำคุณเจ็บเขารู้ว่าเขาเป็นคนที่เหมือนกับไม่เลือกคุณเขารู้นะว่าเขาเคยทิ้งคุณไปก่อนเขารู้นะว่าคุณสองคนเคยเหมือนกับตัดสินใจที่จะหยุดพักกันหรืออาจจะไม่เข้าใจกันหรือจะไม่ใส่ใจกันมากพอเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าคุณสองคนเนี่ยอาจจะมีหลายๆเรื่องที่เหมือนกับปรับความเข้าใจกันหรือคุยกันไม่เข้าใจมากพอก็เลยทำให้เหมือนกับอยากให้ไพ่ใบนี้ลองนึกดูว่าที่จริงแล้วเนี่ยใครทิ้งใครก่อนนั่นเองนะครับมาดูไพ่ออราเคิลให้กับชาวราศีกุมดีกว่าแนะนำว่ายังไงบ้างนะครับไพ่เขียนว่า Nature Communication ไพ่ใบนี้บอกว่าอยากให้ชาวราศีกุมท่านเนี่ยเป็นเหมือนกับตัวของตัวเองเอาไว้ถ้าใครจะรักเราถ้าใครชอบเราหรือว่าถ้าเราคิดว่าเราดีพอสำหรับใครสักคนหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับธรรมชาติปล่อยให้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติปล่อยให้มันเป็นเรื่องของบุพเพปล่อยให้มันเป็นเรื่องของที่สิ่งที่มันจะเกิดปล่อยมันเป็นตามชะตากรรมนั่นเองอะไรจะเกิดก็คือให้มันเกิดไปเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าปล่อยให้มันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะการเราขอเลิกพอแล้วเราขอหยุดพักเราขอเหมือนกับขอเลือกที่จะเหมือนกับกลับมารักตัวเองกลับมาเห็นคุณค่าตัวเองหรือว่าเลือกที่จะไปจากตรงนี้ได้แล้วหรือเลือกจะเหมือนกับกลับมาเป็นตัวเองกลับมาเป็นธรรมชาติที่เหมือนกับเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งหรือดอกไม้ดอกหนึ่งที่เหมือนกับควรจะอยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่ไม่ใช่ว่าอยู่ในตู้อยู่ในแจกันที่เหมือนกับรอวันที่มันจะต้องตายหรือว่าบุบสลายไปนั่นเองนะครับก็ขอบคุณชาวราศีกุมทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับถ้าใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสวัสดีครับ